ที่นี่ก็จะเป็นโครงการเกษตรนะครับ ของเกษตรกรที่ นครพนมนะครับช่วงนี้กำลังเก็บเกี่ยว ครับ แต่วันนี้ก็จะไปส่งอีกจุดหนึ่งนะครับที่อำเภอเรณูนครครับสามชุดเหมือนกัน ชุดนี้จะเป็นปั้มแดโว่นะครับสี่สิบแปดโวลต์ เก้าร้อยยี่สิบวัตต์เหมือนกันครับ ใช้สองแผงท่อสองนิ้วนะครับ อ่าชุดนี้ก็จะมีแบตเตอรี่เหมือนกันครับ แบตเตอรี่สี่ลูกนะครับ นะครับแดโว่เราก็จะจุ่มลงสระเลยครับ จุ่มลงไปในสระก็จะมี อ่ามีท่อขึ้นมาครับ ปลายสายปั้มแดโว่ สองนิ้ว เก้าร้อยยี่สิบวัตต์ท่อสองนิ้วครับ น้ำแรง ประมาณนี้นะครับ ใช้สองแผงนะครับแผงอยู่ตรงโน้นครับ